สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยพามากินตำป่าจ้า หาบรรยากาศดีๆ จ้า นี่สิกลับกล้องหลังให้เบิ่งเลย นี่จ้า เนยก็ถึงสถานที่ที่น้องเนยมาแล้วจ้า นี่ เนยเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้า เขียวดีจ้านี่ นี่จ้า เป็นคลิปสั้นๆ จ้า มื้อนี้เนยก็สิกิน นั่งกินให้เบิ่งเลยจ้า จ้า บัดนี้ทางเนยกินให้เบิ่งจ้า เนยมากับหมู่จ้า แต่ว่าหมู่จับขากล้องจักคราวจ้า กินคราวหนึ่งจ้า ยังไม่กินกัน เพราะว่า <laughs> เนยจับขากล้องให้จ้า มันบ่ได้มุมกล้อง นี่จ้า ทางหมู่มันอายกล้องจ้า นี่กินให้เบิ่งให้จ้า ช้อนก็บ่มีจ้า มื้อนี้เป็นอีสานเลยจ้า ใส่มือยังแซ่บจ้า เปลี่ยนบรรยากาศจากนอกบ้านจ้า มะม่วงดอนจ้านี่ น้องเนยเพิ่งเลิกเรียนจ้า เบิ่งจากชุดจ้า แล้วก็เปลี่ยนอยู่จ้า ใส่ชุดมาเลยจ้า โอ้ นี่จ้า มะม่วงดอง แซ่บจ้า หน้าเหมือนสิเป็น ออกคุกจักหน่อยจ้ามื้อนี้ โอ้ สต็อปเลยก็ได้ สต็อปดิ จ้า นี่เบิ่งบรรยากาศโดยรอบจักหน่อยจ้า ก็มีหมาสองตัวจ้านี่ อยู่ข้างๆ สามเลยจ้า นอนอยู่ก็มี น้องว่าว่าจะไปกินที่ทุ่งนาจ้า บ่เคยนะ บ่คือจ้า ได้มานั่งกินนี่จ้า บ่ได้ตำเองจ้า มื้อนี้ซื้อมา อันนี้เป็นบ้านท่าเยี่ยมจ้ะ อยู่ใกล้บ้านเลยจ้ะ ไปทางสามหมอจ้ะ จ้า มื้อนี้มีแล่นเข้าห้องน้ำจ้า มื้อนี้กินหลายอย่าง จ้า นี่นั่นก็อิ่มเรียบร้อยแล้วจ้า กินเรียบร้อยแล้ว แม่สิถ่ายบ่โดนปานใดจ้า เพราะว่ามาโดนบ่ได้จ้า มันสิค่ำแล้วจ้า นี่ ในมามันก็เลิกเรียนก็บ่าย 3 แล้ว นี่ก็สิฟ้าวเมือเฮือนจ้า จ้า คลิปนี้พอสมควรแล้วจ้า นี่ก็ขอปิดคลิปเท่านี้จ้า เบิ่งบรรยากาศปิดคลิปท้าย เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย